อ่ะสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tonrakable แบงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเปิด รางวัลฟุตแชมเปี้ยนของ ID รอง ID ที่ 2 ของเรานะครับ ที่มีรุดพุลลิตมีเอ็นโกโลกองเต้เชฟชิฟเซอร์ 98 มีแกเรตเบลนะครับ แล้วก็มีโมดิชมี เอริคันโตนา เรามาลุ้นด้วยกันนะครับว่าผมจะได้ตัวดีๆ หรือไม่ ไป Let's go let's go คุณหยกขอบคุณมากที่อยู่จนจบไลฟ์คุณเย็นด้วยนะครับ ยังไม่จบหรอกแต่ว่า มาเดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดแดงใบแรก EA please Cristiano Trent Alexander Arnold ชวัตสเนเกอร์
Traigo rico sentimiento y sabrosura.
เอาเทรนต์ก็ได้เทรนต์ไหนๆนะเตะลิเวอร์เข้ามา อีกใบหนึ่งมา ลิเวอร์มาสองตัวเลยว่ะบรูโน่ เฟร์นันด์สอลิซงเบเกอร์ นี่คือสิ่งที่เราได้ครับทุกคน11 win 11 win เทรนต์กับอลิซง
Díganle a los Yuma que llegaron los cubanos.
ทำไมกล้องผมไม่ชัดอีกแล้วอะชัดปะ
Y su sombrero de guano.
กล้องมันเบลอร์ ต้องเป็นภาพเล็กไปเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันต่อครับทุกคน Ultimate Pack มา Walk out GM โอ้เควินเดบรูเน่ ซ้ำว่ะ หมายถึงว่าไม่ซ้ำนี่ไม่ได้ซ้ำพูดผิด อู้มาโก้รอยส์ โอเคไม่ซ้ำสักใบเลยการ์ด โอเซกายา แกเรตเบล แกเรตเร็ว โอเคครับ ทุกคนก็จบกันไปแล้วครับกับฟุตแชมเปี้ยนทั้งหมด 2 ID เลย อันนี้ ID ที่ 2 นะครับ ที่มีแกเรตเบล มีเอ็นโกโลกองเต้ก็ได้ 11 win รางวัลการ์ดแดงก็สรุปเลยก็คือได้เทรนต์กับอาริซงเบเกอร์นะครับ นักเตะลิเวอร์พูลทั้ง 2 ตัว แล้วก็แพ็คเปิดได้ Walk Out เควินเดบรอยที่เหลือก็ไม่มีอะไร โอเคครับ ทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมฝาก กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Tonrakable ทาง Twitch YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ทุกคน see you bye สวัสดีครับ